สวัสดีค่ะซีแฟนเพจนะคะของสารี่อีซูอีซูรุ่นใหม่โปรแรงนะคะสำหรับใครที่ติดตามทางช่องทาง Facebook นะคะ ก็ไปที่เพจของสาได้เลยนะคะสารี่อีซูอีซูซุรุ่นใหม่โปรแรง แล้วก็ฝากสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง Charun Channel นะคะ วันนี้สาก็อยู่กับรถนะคะ แต่งซิ่งอีกหนึ่งคันนะคะ ที่จะพร้อมส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของตัว Hi-Lander สี่ ประตู Z นะคะอ่ะอยู่ด้านหลังสานี่เองนะคะ เดี๋ยวสาจะพาไปชมนะคะอ่า สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะก็เป็นตัวเกรด Z นะคะ เราเนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัว L D A นะคะ แล้วก็มาเป็น Z Z P แล้วก็ M Top สุดนั่นเองตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวรองจากเริ่มต้นนะคะ เป็นตัว เกรดเขาเรียกว่าตัวรองนะคะ ตัวรอง แล้วก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้สำหรับคันที่สาอยู่ด้วยวันนี้นะคะ มันจะเป็นเกียร์ธรรมดานะ ตัวนี้ราคารถเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ และใครที่อยากได้สีขาวมุกแบบพี่คนนี้นะคะ ก็จัดเลยนะคะ สีขาวมุกเนี่ยเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะคะ ก็จะเป็น แปดเก้าเก้า นะคะสำหรับตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็จัดทรงนะคะ เราเรียกกันว่าทรงยีราฟแคระนั่นเองนะคะ มาเจอกันมืดหน่อยนะคะวันนี้ <laughs> อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ จัดทรงยีราฟแคระเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ใครที่อยากได้ทรงนี้บอกเลยว่าดาวถูกมากนะคะ ใครที่มีงบน้อยแต่อยากได้รถแต่งซิ่งแบบนี้มาได้เลยจ้ะสำหรับวันนี้นะสาจัดโปรโมชั่นให้ใครอยากได้ตามสเปคนี้นะคะ เพียงดาว ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องแบบ เตรียมเงินไปถึงแสนนะ แค่นี้ก็พอนะคะ เอากำเงินมาแค่นี้ก็พอ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ได้ทรงยีราฟแคระได้ล้อแม็กให้แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะล้อเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวล้อขนาด สิบเจ็ด นะ ถ้าเป็นตัวนี้ของเดิมนะคะ สี่ประตูเนี่ยจะเป็นขนาด สิบ เอ้ยตัว Z เป็น สิบแปด โทษที ตัว Z เป็น สิบแปด แล้วนะคะ สิบแปด ตัวนี้เราก็เปลี่ยนแม็กนะคะ ลาย WEL นะคะ ลาย WEL เป็นขอบเงินแบบนี้นะคะ ก็พวกดุมน็อตนะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกเลือกได้เลยนะ เนี่ยพวกตัวนี้นะคะ ดุมครอบน็อตอะไรพวกนี้นะคะ ดุมล้อเนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวครอบดิสเบรกตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะ อยากจะได้เป็นสีไหนเลือกได้เลยนะคะ อันนี้พี่เขาชอบสีม่วงแหละนะคะ ก็ม่วงทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็สำหรับยางนะคะ หน้ายางเนี่ยตัวนี้นะคะ ลูกค้าใส่อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะสองห้าศูนย์นะ จึ๊บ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 เดี๋ยวนะคะ ขอดู อยู่ตรงไหนเนาะอ๋อนี่ อ่ะสองห้าห้านะคะสองห้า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 นั่นเองนะคะ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด นะคะสำหรับคันนี้ ลายยางลายซิ่งนะคะลายเดียวกับลายนิโตะแบบนี้หล่อๆเลยนะคะใครอยากได้มาเลยนะคะ แล้วก็สเปคของตัว Z เนี่ยจะเป็นระบบไฟเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ให้รอบคันเลยนะคะไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคะมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะเป็น แอล อี ดี รอบคันหมดเลยนะกระจังหน้า Double Dimension ให้แบบนี้นะคะหล่อๆแบบโครเมียมเลยนะคะ ด้านข้างนะคะโลโก้ Hi-Lander แบบนี้นะคะตัวนี้ก็ใส่ฟิล์มดำนะคะรับประกันฟิล์มให้เจ็ดปีไปเลยค่ะแล้วก็ติดคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทรงวันนี้นะคะของพี่คันนี้เนี่ยก็เรียกว่าทรงยีราฟแคระอย่างที่สาบอกไปที่ต้นคลิปเนาะ ก็เป็นการเขาเรียกว่าย้ายแหนบนะคะย้ายแหนบ ย้ายแหนบลงนะคะย้ายแหนบลงพร้อมกับโหลดลงนะคะโหลดลงหน้าสองหลังสี่นะคะสเปคประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะด้านข้างกัน นิดนึงนะเนี่ย ก็จะลงไปค่อนข้างเยอะอยู่นะคะลงไปค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็ ถ้าเทียบกับตัวความสูงปกติความสูงมาตรฐาน ตัวนี้นะคะตัวนี้คือความสูงมาตรฐานล้อเดิมล้อกระทะสิบห้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ที่เป็นย้ายแหนบแล้วก็ลงแม็กสิบแปดนะคะ นี่ก็จะลงไปอีกคือ ตัวบันไดข้างเนี่ยบันไดข้างเนี่ยจะเตี้ยกว่าตัว ตัวนี้ตัวด้านข้างเนี่ย เตี้ยกว่ารุ่นเตี้ยนะเตี้ยกว่าอีกนะคะบันไดข้างเนี่ยเตี้ยกว่าอีกดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะที่แบบว่า ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรผู้สูงอายุใช่ไหมหลายคนจะบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นลงลำบากถ้าเอาตัวรุ่นยกสูงไป ย้ายแหนบนี่ตอบโจทย์จริงๆตอบโจทย์ได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยแล้วนะคะงานแท้ของ Isuzu นะคะ แล้วก็ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะพร้อมกับมือจับที่เป็นโครเมียมแล้วก็กล้องมองหลังให้แบบนี้นะคะตัว Z จะมีสัญลักษณ์ด้านหลังเป็นตัว Z แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในด้านใน สำหรับตัว Z เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังให้เลยนะ เบาะหนังเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตัว Z เป็นต้นไปนะคะพร้อมกับตัวเทคโนโลยี Coolmax นะคะที่เบาะคู่หน้านะคะของตัวนี้ แล้วก็พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วพร้อมมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะคะซ้ายขวา ปรับ เขาเรียกว่าเครื่องเสียงวิทยุพร้อมระบบ cruise control ให้ฝั่งขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับระดับไฟหน้านะคะ พร้อมตัวช่วยต่างๆนะคะกันลื่นกันถลายมีให้หมดนะคะ หน้าจอดิวิชั่นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวจอสัมผัสเป็นแบบนี้นะคะ สัมผัสก็ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ ตัวนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ทั้งสองระบบเลยนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ก็ขนาดใหญ่พอตัวเลยนะนี่ ระบบแอร์นะคะ ของตัว Z ยังเป็นแอร์แบบ สาม แถวเรียงแบบนี้อยู่นะคะ ยังไม่ใช่แอร์ออโต้เนาะแล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เนี่ยราคาต่างกันอยู่ สามหมื่นห้าพัน เองนะคะ ใครที่อยากได้เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยก็สามารถเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพิ่ม gap อีกนิดนึงได้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังอ่ะมาดูด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังก็ ไฟเนี่ยในเก๋งจะมีให้สองจุดนะมีไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังตรงนี้นะคะ ชูบ แอะประมาณไงเนี่ยสว่างมากนะคะ ทั่วถึง ใครชอบกินข้าวในรถในเวลากลางคืนบอกเลยว่าสบายมากนะคะ และนี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะแอร์ตอนหลังก็ใช้อุณหภูมิของคนข้างหน้านะคะ ข้างหน้าเนี่ยเปิดแอร์เย็นเท่าไหร่ข้างหลังก็เย็นตามนั้นละค่ะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้หนึ่งจุดนะคะ ชาร์จมือถือตรงนี้ ใครที่แบบว่าชอบเล่นโทรศัพท์ไปด้วยนะคะ เดินทางต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบอกเลยว่า โคตรสบายนะคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ยาวๆได้เลยจ้ะ ด้านหลังนะคะ มีที่พักแขนให้แบบนี้นะคะ วางแก้วสองจุดตรงกลาง ถ้าเกิดว่าข้างหลังอยากจะนั่งแบบเต็มๆก็พับขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะคะเบาะหนังตัวนี้มาจากโรงงานนะคะ มาจากโรงงานพร้อมแผงข้างต่างๆเนี่ยเป็นเป็นหนังให้หมดเลยนะคะ ใครที่ นั่งตรงนี้นะคะ ที่วางแก้วก็จะมีตรงนู้นให้อีกนะคะ มีตรงแผงข้างประตูเนี่ยมีที่วางแก้วให้ทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นลงลำบากก็นี่เลยนะคะ มีที่จับนะคะ ทุกมีหนึ่งนะคะ ขอนับก่อนหนึ่งสองนะคะสามสี่ห้าแล้วก็หกนะคะ หกจุดด้วยกันโคตรเยอะเลยนะคะ บอกเลยว่า ใช้งานเนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ เด็กก็ดี ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้สูงอายุก็ดีนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้สเปคแบบนี้จัดมาเลยค่ะ จัดมาได้เลยนะคะ รุ่นนี้ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือทรงยีราฟแคระนะคะ พร้อมล้อแม็กย้ายแหนบนะคะ โหลดจัดทรงให้หน้าสองหลังสี่หรือใครไม่ได้อยากแบบว่าโหลดลงขนาดนี้ก็ได้นะคะ หน้าหนึ่งหลังสองได้หมดนะคะ ได้หมดเลย ดาวห้าหมื่นเก้านะคะ แล้วก็ผ่อนเจ็ดปีเนี่ยยาวสุดเลยนะคะเจ็ดปีผ่อนแบบสบายๆนะคะ งวดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแค่นั้นเองนะคะทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ อยากจะได้รุ่นนี้แนะนำนิดนึงเนาะว่า ตอนนี้ รถ Isuzu ของเรานะคะ ก็ยังต้องมีช่วงระยะเวลาของการจองล่วงหน้ากันอยู่นะคะ ฝากฝากถือแป๊บหนึ่ง อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถ Isuzu นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น แอล ดี เอ รุ่น แซด แซด พี หรือว่ารุ่น M Smart ของตัวใหม่ของเราเนี่ยนะคะ ก็แนะนำนะคะจองล่วงหน้ากันนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็ยังมีช่วงระยะเวลาของการรอรถเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนอยู่นะคะ ดังนั้นระหว่างนี้ก็สามารถที่จะจองนะคะ เพื่อเอาแคมเปญนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์รอก่อนได้เลยนะคะ ถึงเวลาเนี่ยไฟแนนซ์ผ่านรถมาพอดีจะได้ไม่ต้องเสียระยะเวลารอนานนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่า รถเนี่ยไม่ได้แบบว่าจองปุ๊บผ่านปั๊บแล้วก็ได้รถเลยนะ ต้องแบบว่ารอกันนิดนึงนะคะ รอกันนิดนึงส่วนใครที่รอรถกันอยู่นะคะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ได้แน่นอนนะคะ ได้แน่นอนได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าใจเย็นๆรอกันนิดนึงนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะสาก็รีวิวรถมาเรียกว่าเต็มอิ่มกันแล้วนะคะ ใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ไอ ดี โอ เอ็น ขีดกลาง ยู เอส เอ อาร์ ดอท เค นะคะ หรือว่าโทรมาปรึกษาสอบถามเรื่องไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก สี่ หก หก สี่ ห้า สาม ได้เลยนะคะ สาลี่ยินดีให้บริการค่ะอ๋อแล้วก็ใครอยากมาดูรถที่โชว์รูมนะคะ มาหาสาได้เลยที่อีซูซุแสงหงสาขาเจริญนครนะคะ วันนี้สาก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ